คลิปที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับเครื่องมือบริหารความเสี่ยงค่าเงิน ทั้ง forward และ option กันมาแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบัญชี FCD กันต่อค่ะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง YouTube Bank of Thailand เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแบงก์ชาติเรานะคะ หากคุณทำธุรกิจนำเข้าหรือส่งออก หรือมีความจำเป็นต้องเก็บเงินตราต่างประเทศไว้ใช้จ่ายในอนาคต แล้วไม่อยากวุ่นวายในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินไปมาหลายรอบ การเปิดบัญชี FCD ช่วยคุณได้ค่ะ บัญชี FCD เป็นบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ใช้บริการหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าที่มีรายได้และรายจ่ายเป็นเงินสกุลเดียวกัน หรือผู้ที่มีเงินเย็นและต้องการเก็บเป็นเงินตราต่างประเทศไว้สำหรับใช้จ่ายในอนาคต เช่นจ่ายค่าเทอม หรือเป็นค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือแม้แต่นักลงทุนที่สนใจลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ ซึ่งบัญชี FCD มีข้อดีหลักๆ สี่ ด้านได้แก่ หนึ่ง ผู้ที่มีรายได้และรายจ่ายเป็นเงินตราต่างประเทศ สามารถพักเงินไว้ในบัญชีก่อนได้ เพื่อรอจ่ายภาระในอนาคต โดยไม่ต้องรีบแลกเป็นเงินบาท ซึ่งช่วยให้ท่านประหยัดค่าใช้จ่ายจากส่วนต่างที่อาจเกิดขึ้นตอนแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเป็นเงินบาท สอง การใช้บัญชี FCD ทำให้มีความคล่องตัวในการบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน เพราะสามารถซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศในจังหวะและราคาที่เหมาะสมได้ และ สาม การฝากเงินในบัญชี FCD จะได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเงินฝากตามสกุลเงินต่างประเทศที่ได้ฝากไว้ในบัญชี และข้อ สี่ สุดท้าย สามารถทำธุรกรรมได้สะดวกรวดเร็ว เนื่องจากบัญชี FCD เพียงบัญชีเดียว สามารถรองรับธุรกรรมได้หลากหลาย ทั้งเพื่อการซื้อขายสินค้าบริการ หรือการลงทุน รวมถึงการฝากเงินในบัญชี FCD ก็สามารถฝากได้โดยไม่จำกัดจำนวน และสำหรับคนไทย การโอนเงินไปมาระหว่างบัญชี FCD ด้วยกัน ก็สามารถทำได้โดยเสรี และนอกจากนี้ ปัจจุบันก็ยังสามารถทำธุรกรรมผ่านทางโมบายแบงกิ้งและก็อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งได้ด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตาม การใช้บัญชี FCD อาจมีค่าใช้จ่ายในการทำธุรกรรม เช่นค่าธรรมเนียมเมื่อมีการฝากถอน หรือการโอนเงินระหว่างธนาคารนะคะ เราก็ได้ทราบข้อดีและก็ข้อจำกัดของทั้ง สาม เครื่องมือกันไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ท่านสามารถเลือกใช้เครื่องมือได้เหมาะสมกับความต้องการของตัวท่านเองได้ง่ายขึ้น หากมีข้อสงสัยเรื่องการใช้เครื่องมือบริหารความเสี่ยงค่าเงิน สามารถสอบถามและขอรับคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารพาณิชย์ หรือสามารถเข้ามาดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์แบงก์ชาติ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ